อย e ่แวลังดีโออยู่ะกำลังิดีโอเยู่ไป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 าปไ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 ปบปไปไยาปไปไนไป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 นปนปไะไะไปไปไีไปไปไปะปไอไปไปอีไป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 นปไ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 ปาปไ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  มาจะกซอสเผ็ดมาค่ะมากินกันค่ะปลากเมย์ปากเมย์ั่ต้ตงปิ้งปลากินค่ะเขากินไปแล้วชุดแรกนะคะอันนี้มาเธอลังค่ะทำะไล่ะ Mira, como lo huele no la mete en la boca. La verás como la deja caer al suelo. Toma. Te voy a agua No está saliendo. Más de dos jamás, más de dos jamás, aquí Está rica, ¿eh? El animal Está rico, ¿eh? Venga, dame la conmigo, ven. ven, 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 ven. Te mata todo lo que comes por ahí. Ah, que desinfeta la no lo que quieras, ma. O no, Tim. Tim no Bueno, esto que no quiere. ya verás cómo lo come ahora. ¿Eh? No, a la perna se lo des, hombre. Yo, hombre, esto le encanta. Eh. le encanta. No Ya nada. Ya que de te hace nada, tú pones la.

la carne. Tiene sabor a carne natural. Joder, no tiene nada. Por eso. <coughs> no tiene ni sal. Esto si está adobado está muy rico. Pero bueno, vamos a coge coge Salud, no hace que me trajo nada. Está como lo que le dan, eh. No... tampoco no protesta. No, no, para no. Como quedó sin nada la carne, que esto normalmente se es va a cerdo, sabes, ¿Eh? dispacio. <laughs> <laughs>

หมูเพิ่นก็เปลี่ยนหัวใจค่ะผ่าตาัดเปลี่ยนหัวใจนะคะเรื่องอาหารการกินกระสกินอย่าสมุนไพรเอ๊ะหะ bueno, pues น,นูเอ๊ะกินเค็มอะไรเว้ยนะเว้ยย่าจะทำมาเต็มเอ๊ะน้า กินปิ้งอย่างนี่การขนาดนี่กินแสบขนาดเด้มีแต่จะคุยว่า,าอินดีะ Si les gusta, les gusta, les gusta. No gusta. Ya te digo yo que les gusta. Aunque después se pase media hora. La cara está buena, está buena. Sí, yo no tengo hambre y la verdad es sí, que quedó bien. สักเนื้อแบบกับนิดเดี่วของก้าวและก็ต้ม่ากับน้ำมันก็จะได้ติทีมากขึ้นค่ะถ้าใครอยากได้รสชติ่ดมากขึ้นก็อง่าลพิ่นก้นดนะคะเ้างค่ะกากอด้รสชเติที่ดแมากขึ้นก็ลเขากินปาน เสียอะไรกี้เอ๊ะเจ้เนื้อบัลลียาเบิ้งค่ะเบิ้งค่ะเบิ้งฝรั่งกินเนื้อหมูน้ำบักพริกนะคะจะลาท่านผู้ชมไปด้วยช็อตเนี่ยแหละค่ะไอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็ไม่มาสคอร์ตามาเบิ้งค่ะ นี่นะคะซูมซูมซูมนะคะมันเป็นหมูสามชั้นนะคะอือหือปิ่งอยา่างีนแซบนะคะเอ้ยนี่อะ้ยแข้งใจกินบักพิกค่ะพิกาพิกาพิกาเห็นบอกคะ่ะกินง่ายๆเรียบง่ายอยู่นี่แหลคะค่ะหลังจากเลิกงานนะคะ บรรยากาศชิลๆเลยค่ะตามสบายค่ะบ่มี่ยังร้ายนะคะเข้าไปกินกันแบบสี่และค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ